ถ้าเราทำของหาย เราจะเสียใจ3 ชั่วโมงหรือ3 วัน มันก็แค่สิ่งของชิ้นหนึ่ง ถ้าเราเจ็บใจกับคำพูดคน จะเจ็บใจเป็นวันหรือแค่1 นาที มันก็แค่ความรู้สึกความรู้สึกหนึ่ง หรือถ้าคนรักเราจากไป เราจะเสียใจ1 ปีหรือ1 วัน เราก็เสียเขาไปอยู่ดี หรือถ้าเราเป็นหนี้1 ล้าน เราจะรู้สึกแย่7 วันหรือ7 เดือน เราก็เป็นหนี้อยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้ว ช่วงเวลาที่มันแย่ๆเหล่านั้น หากยืดเยื้อ มันไม่เคยให้อะไรกับเราเลย แถมยังจะสร้างผลเสียให้กับเราอีกต่างหาก เพราะฉะนั้น ขอให้จำเอาไว้ว่า คนที่จมอยู่กับปัญหา จะมองไม่เห็นทางออก คนที่ล้มแล้วลุกได้ไวเท่านั้น จึงจะไปได้ไกลกว่า
ระหว่างวันที่ 4 5 6 7 8 มกราคม 2567 เราเดินทางไปที่อำเภอปากชม จังหวัดเลย การเดินทางมาครั้งนี้เราไปบ้านพระอาจารย์หวินไปเยี่ยมโยมคุณแม่ของพระอาจารย์หวิน แล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วยกันที่บ้านพระอาจารย์หวินนั่นก็คือถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ซึ่งคณะสงฆ์เองก็มาจากสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมวัดนาหลวงอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก และบางส่วนมาจากจังหวัดศรีสะเกษอากาศที่นี่นะครับที่ทุกท่านได้มองเห็นนั้นคือประมาณ 16 องศา อากาศหนาวมาก แต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้นั่นก็คือ การเรียนรู้เรื่องพลังจิตหรือว่าจิตใจของคนเราเนี่ยนะครับ ครั้งแรกปีนี้ปี 2567 นึกว่าจะไม่มีคณะบุญเดินตามเรามา หรือว่าไม่มีคณะศรัทธาพี่น้องของเราที่จะมาตามนะครับ วันนี้เองก็ได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ที่เดินทางมาด้วยคุณแม่สมพรคุณพ่อทินแล้วก็มีหลายหลายคนเลยพี่นิดก็มานะครับพี่นิดก็มาน้องเพชรน้องแพรวผมเองนะครับ iamboom แล้วก็คณะสงฆ์นะครับ เดินทางมาร่วมกัน 14 ท่านครับนะครับ 14 ท่านครับเดินทางมาที่นี่นะครับ
เออไทยทำการสักก็ได้แอคชั่น3เดิมหน้าจอนี้ป้องกันสั่นอยู่แล้ว
เออ
เออมันแผ่นมันป้องกันสั่นอยู่แล้วหวยหวยด้วยผู้จัดการคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อทุกอย่าง
ที่มายืนอยู่ข้างบนนี้ก็คือรอพระอาทิตย์ขึ้นนะครับรอแดดออกสักนิดหนึ่งเพราะคลายหนาวสักหน่อยหนึ่ง ที่นี่อากาศ 16 องศาที่ปากชมฮะ อากาศหนาว แล้วก็น้ำหมอกน้ำค้างกำลังเยอะเลยลงเยอะเลยนะครับมารับบรรยากาศแล้วก็พอแสงอาทิตย์ขึ้นมาเสร็จปั๊บเราจะได้เห็นทิวทัศน์ครับรอบภูเขาเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่คือสภาพอาจารย์หวินอาการดีขึ้นมากเลยนะครับเมื่อก่อนท่านป่วยตอนนี้ท่านหายจากอาการเจ็บป่วยแล้วนะครับหายจากอาพาธแล้วก็เดินทางมาเยี่ยมโยมแม่ที่บ้านนั่นเองนะฮะ อันนี้น้องแพรวครับน้องแพรวก็พักหยุดงาน2 วัน 3 วันนะครับวันนี้ไม่ได้เปิดร้านแพรวซูชินะครับ ก็เดินทางมากับพี่ๆมาแสวงบุญด้วยกัน ที่ปากชม แล้วก็จะไปที่อุดรธานีนะครับไปอุดรธานี ไปวัดหลวงปู่ทองทิพย์นะครับก็จะไปร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็แม่น้องออมครับก็คือพี่วิกนั่นเองเดินทางมาด้วยนะครับเดินทางมาด้วย ผู้คนมานอนค้างคืนที่นี่หมดเลย อากาศความหนาวเหน็บนะครับต่อสู้กับความหนาวเมื่อคืนที่ผ่านมาผลสุดท้ายก็ผ่านมาได้ครับผ่านมาได้ด้วยดีนะครับ คุณแม่ก็ เก็บดอกแคนะครับเพื่อจะไปทำอาหารในยามเช้านี้นะครับนี่คือต้นผักหวานครับน้องเพชรบอกว่าผักหวานออกดีเนาะที่นี่นะครับปากชม ผักหวานออกดีคุยกับคุณยายอยู่คุณยายซื้อผักหวานมาแล้วก็มาปลูกแล้วเพาะพันธุ์ปลูกเอาไว้นะครับผักหวาน เยอะเลยนะครับ นะฮะก็เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ มีความสุขดีนะครับเปลี่ยนบรรยากาศจากในเมืองออกมาแสวงบุญข้างนอกกับครูบาอาจารย์แล้วเราก็ได้ชมต่างๆแล้วก็เรียนรู้ฝึกพลังจิตกันไปด้วยนะครับโอเคติดตามชมภาพบรรยากาศสวยๆในบรรยากาศที่ทางภูเขาและบรรยากาศต่างๆที่เราถ่ายทอดเอาไว้ถ่ายทำเอาไว้ นะครับฝีมือช่างภาพก็คือน้องเพชรนั่นเองนะครับฝีมือช่างภาพนะครับน้องเพชรนั่นเองครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะติดตามกันไปในลักษณะแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำอาหารก่อนนะครับให้พี่น้องของเรานั้นชมภาพไปก่อนแล้วก็ผมจะแวะไปทำอาหารก่อนนะครับวันนี้ต้องลุยครัวช่วยแม่ครัวด้วยล่ะนะครับ
อ๋อได้แล้วพี่ วิดีโอ พี่เข้าไปดูในครัวไหม
เข้าไม่ได้ค่ะมันเต็ม
ครัวใหญ่
ครัวใหญ่ค่ะเต็มค่ะ
เข้าไปดูนะ
ค่ะ
เราอยู่ในเผ่ากะเหรี่ยงมา
หลบค่ะ
หน่อไม้เลี้ยงที่ทำเอาไว้นะเป็นหน่อไม้สดใหม่เลยลวกเสร็จเรียบร้อยใส่ถุงแล้วก็มาห้อยไว้เก็บไว้กินนะครับ1 ปีได้เลยนะฮะหน่อไม้นี้ ผมเองก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยน้องแพรวก็ เตรียมหั่นถั่วฝักยาวเพื่อจะวันนี้เมนูอะไรบ้างนะฮะเมนูก็มีผัดถั่วฝักยาว น้ำพริก แล้วก็ผัดเผ็ดปลาต้มไก่ต้มปลา หลากหลายเลยนะฮะประมาณ7อย่างด้วยกันนะครับครัวเล็กๆแบบนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เรามีผู้ช่วยที่มาทำอาหารด้วยกันเนี่ยหลายคนเลยหลายท่านเลยนะครับผักนี้ส่วนมากจะไม่ได้ซื้อนะส่วนมากคุณแม่จะปลูกกันไว้นะครับปลูกแล้วเก็บมาพอดีพอดีเลยพระคุณเจ้าเดินทางมาที่นี่เราก็ได้เก็บมาทำอาหาร ถวายท่านนะครับ ในแม่น้องออมพี่วิกนะครับก็เตรียมตัวที่จะตำน้ำพริกนะตำน้ำพริก ครับตำน้ำพริกต้มปลาต้มไก่ นี่นะครับเตรียมตัวแล้วนะครับเราก็จะต้มหน่อไม้ด้วยนะฮะต้มหน่อไม้ด้วย โอเคครับ
อะไรนะพี่
หำเผือก
ฮะ
หำเผือก
เป็นไงพี่
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน เขาเอามาต้มเขาบอกเขาจะเอาหำเผือกมาต้มกิน
นี่นะเขาไปเฮ็ดพันธุ์ต่อ
ล่ามแปล
เอาไปทำพันธุ์ต่อ
อ๋อไหลมันนะ
ใช่
ลูกเล็กมันพี่
หนาวว่าเมื่อคืนนี่
โอ้ยนอน หนาวจังนอนว่าหลับหนาว
รีสอร์ทเปิดประทุนค่ะ
ข้างลงปี
รีสอร์ทเปิดประทุน
ข้างอยู่ก็บ่หนาวแห้งบ่ได้หรอกบ่นั่งหันสิเว้าหยังเนี่ย
ดู
สั่นยืนอยู่กับสั่นลุ่มๆพุ่นแล้ว
บ่โฮมเอาโฮมบางมาได้ก็มันก็บ่มียังบาง
ยายจ้อยก็เอาผมนายเพิ่นติ
ก็หอบไปพุ่นแล้วผู้ใดบ่มีเพิ่นแม่งกันเอาก็ว่าตัว
มาคันนอนอีกมื้อแรงก็สิเอาอีหนาตึบไหม
อีสันน่ะ เรื่องเอาสารน้ำเธอมา
อีหนาตึบแรง
เอาเขาห่มน่วมใหญ่ทิ้งใส่นี่ตึงเลย
ไม่ใช่
สิอุ่น
แบบผ้าห่มน่วมมันใส่นะผ้าห่มใส่น่วมใส่
ใส่พื้นบ้านเมืองเลยเท่านั้น
ที่ไหนก็หนาว
แต่ว่าห่มอุ่นดี
แม่น
จ้ะ
ผ้าห่มนวม
โอ้ยให้ตะเวนคืนก้อนบานเนี่ย
โอ้นะ
คุยไปยังไง
แม่นตะเวน
4 โมงนี่นะ
ต้นไม้นี่เนี่ยเขาจะอาศัยมันมันโลนใบซะเจ้า
ฮ้อนก็ฮ้อนโพดฮ้อนเหลือได้
ขันนั่งแล้วก็ลูกบ่คืน คอยนะ
มาลม
เท่าไหร่แล้วอายุนะ
67
ตอนนี้อาหารก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะนิมนต์พระอาจารย์ฉันข้าว ตอนนี้เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วครับนิมนต์ครับกราบนิมนต์ครับ
เขา อัดไว้
ตอนนี้ถึงช่วงเช้าครับ เราถวายอาหารภาคเช้านะครับ
เช้าอีหลี
เช้าจัง <laughs> ยาย
เอา
แค่
8 โมงครึ่งหรอก
นะมันเป็นเวลาพระวัดบาท เป็นเวลาหลวงปู่หลวงตาวัดบาท
ปกติ3 โมง
เฮาก็เคย
ผมมีมาสนใจเราหรอกครับเป็นอย่างนี้นะ ผ่านไปผ่านมาไม่ได้สนใจ ลองผ่านไปคนจอง แม่นครับมันไว เอาเนี่ยฝีมือตัวไทยที่ไทยนะ
จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง วันนาโทปฏิภาณโท สุขัสสะตาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาจติ อายุงตัตตวาพลังวันนัง
ในระหว่างการที่เรารับพรรับศีลรับพรอยู่นี้นะครับ อากาศก็หนาวพี่น้องของเราก็มากันเยอะนะครับ ตอนนี้ก็รอให้ทางพระคุณเจ้าได้ฉันอาหารตอนเช้าเรียบร้อย หลังจากนั้นก็คือส่งให้กับพี่น้องของเราได้ทานอาหารกันนะครับ โอเค ภาพต่างๆ เดี๋ยวผมส่งบรรยากาศในรอบด้านภูเขาตรงนี้ให้พี่น้องของเราได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะนี่ก็คือปีใหม่ ระหว่างวันที่ 4 5 6 7 8 มกราคม 2567 ครับ คณะพี่น้องของเราที่เห็นภาพถ่ายกันในครั้งนี้นั่นเองฮะแล้วเรายังมีการต่อยอดไปหลายจังหวัดเลยนะครับ หลังจากที่เราออกจากภูเขา อำเภอปากชมจังหวัดเลยนี้นะครับ เราก็ยังไปอีกหลากหลายที่เลยนะฮะเดี๋ยวภาพต่างๆเราค่อยทยอยตัดต่อแล้วก็ลงให้กับพี่น้องของเราได้ชมกันครับ โอเค ผมเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในโอกาสครั้งต่อไปนะครับ ภาพสวยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
วันพรุ่งนี้ยังขอรักไปอย่างนี้ วันพรุ่งนี้บ่สนหากต้อง ผิดหวัง เลือกจะรักแล้วก็ต้องรัก เลือกจะรักไปโดยลำพังบ่เป็นหยัง หากบ่มีคนเข้าใจ ถึงความคิด